จันทบุรี
อืม นี่เจ้าหลาวอ่ะก็เรียกเจ้าหลาวนี่นั่งนี้
ค่ะเจ้าหลาวค่ะ
น้ำที่
ขยับมาหน่อยสิขยับมาชิดๆหน่อย
หาดเจ้าหลาว
อ่ะ
หาดเจ้าหลาวจันทบุรี
บอกเลย ไขว้ขาก็ไขว้เหมือนกันดิ
ไว้ค่ะ
โอ้โหมือ
เออ
<laughs>
โอ้โห
เออ
เอาแล้วเหรอ
เอาแล้วเดี๋ยว
สวัสดีเช้าวันอาทิตย์ที่24
25
เออเอาอีกแล้ว
25 แล้วค่ะ
ไม่เป็นไร
สวัสดีเช้าวันอาทิตย์ที่ 25 พฤษภาคม 2568 ณ โรงแรม
ลงรีสอร์ท
สวนป.4 รีสอร์ท
อ๋อโรงแรมด้วย
อยู่ที่อะไรนะน้อง
หาดเจ้าหลาว
หาดเจ้าหลาวจังหวัดจันทบุรีค่ะ
จันทบุรี
เดี๋ยววันนี้
โรงแรมเขาน่ารัก เป็นสวนเป็น
เป็น
สวน
สวนมีผลไม้
สวนราคากันเอง
เอาขาลงบ้างเดี๋ยวมันเมื่อยสิแม
หลายชนิด มีผ่ลไม้หลายชนิด ห้องพักก็น่ารักน่ารักแบบจุ๋มจิ๋มอ่ะ
น่ารักมาก
หลากสี
อ่า
เป็นลูกกวาดเลย
อ่า คือที่สำคัญคือติดภูเขา
นะ เออ ติดภูเขาบรรยากาศดี
อากาศเย็น
อืม
นะคือที่มันเย็นที่ฝนตกไม่ทราบนะ เมื่อคืนเสียงร้องอะไรไม่รู้ดังตลอดเวลา
รถมันร้องด้วยรถมันร้อง
<laughs> รถร้องด้วยแล้วก็อีกเรื่องหนึ่งก็ ทุเรียนมาทีนี้คือสำคัญเลยมาหาทุเรียน
ถูกมาก
ทุเรียนถูกนะฮะโลละ50 60 70ถึง100แพงสุดคือ100 บาท
แต่เมื่อเช้านี้เจอข่าวไม่ค่อยดีครับดูทีวี
อ่า
เนื่องจากว่ากินทุเรียนแล้วตายเลย
ตายเลย
เออ นั่นแหละ
ห้าม
อ๋อ
บอกแล้ว
กินกับแอลกอฮอล์
ไอ้นั้นไม่ใช่กลุ่มเรา
อันนั้นคนเป็นโรคใช่ไหม
ใช่เป็นความดันค่ะ
คนเป็นความดัน
อ่าฮะ
กินแล้วก็กินกับน้ำอัดลม
อ่าเรียบร้อยเลยเรียบร้อย
ตายเลยค่ะ
นี่เขาชอบ
แต่เมื่อวานผมกินกับเบียร์แล้วไม่ได้
แต่เขาก็ห้าม
บิกเบียร์แล้ว
กินกับเบียร์แล้วครับ
ก็ดีแสดงว่าร่างกายสุดยอดเนี่ยกินกับเบียร์เมื่อวาน
เขาห้ามกินกับแอลกอฮอล์
เออก็ห้ามกินเลย
แล้วเดี๋ยวเราจะไปไหนนี่
จะไปกินติ่มซำ
ไปกิน
เต็ม
ที่ริม
ติ่ม
ซำ
ทะเลเจ้าหลาวค่ะ
ซำ
แล้วก็เราไป
ไปที่ โบสถ์สีน้ำเงิน
ถนน ถนนอะไรตรงนั้น
ปากน้ำแขมหนูค่ะ
ถนนอะไรที่มันเพราะชื่อ
สะพาน
ถนนเฉลิมบูรพาทิศค่ะ
เดี๋ยวเราจะไปแล้วก็เราไป survey เลยแล้วถ่ายภาพแล้วก็เดี๋ยวจะลง YouTube
สวยงามมากค่ะ
ให้เพื่อนๆดูนะสมาชิกเคยดูกันเองนะ
น้องแดงเชิญชวนเชิญชวน
เชิญ
ค่ะเชิญชวนนะคะใครว่างมาเที่ยวจันทบุรีนะคะมีของดีๆทั้งนั้นเลยค่ะก็
โดยเฉพาะแหล่งเมืองผลไม้
แหล่งเป็นแหล่งเมืองผลไม้คือทุเรียนค่ะมากมายเลยค่ะก็สถานที่ท่องเที่ยวก็สวยงามนะคะเลยไปหน่อยก็จะเป็นอ่าวคุ้งกระเบนค่ะ
อืม
ก็มีแหล่งที่ให้เดินชมธรรมชาติค่ะหลายกิโลเลยค่ะไปชมป่าชายเลนกันนะคะ
คือย้ำก่อนนะทุเรียนต้องมาช่วงนี้นะ เดี๋ยวหมด
ใช่ค่ะ
หน้าฤดูแล้วเดี๋ยวบอกว่าไม่มีทุเรียนเนี่ยโทษเราสี่คนไม่ได้นะ
แต่ว่าจะมีรอบสองอีกประมาณมิถุนายนค่ะ จะ
แต่รุ่นที่สองใช่ไหม
มีรอบสองค่ะ
ทุเรียนใช่ไหม
จะมีรุ่นที่สองอีกค่ะมิถุนายนค่ะก็จะมาช็อปชิมทุเรียนได้ราคาถูกมากเลยค่ะแต่ว่าไปขายแถวแถวบ้านเราก็ยังราคาสูงอยู่นะคะ
แพงนะ สูงอยู่ ยิ่งกรุงเทพยิ่งสูง
ร้อยกว่า ค่ะ
ยิ่งกรุงเทพนี่ยิ่งสูงเลย
อากาศดีมากๆโอเคงั้น
อากาศดี
ดูข้างหลังกันแล้วกันว่าอากาศดีไม่ดีน่ะ
แค่ อ่า อ่า
ภูเขา
คือที่นี้ราคาถูกนะ
ถูกมาก
399
399
399นะครับ
อืม
ต่อคืน
แต่บรรยากาศนี่โอ้โห
ห้องพักดีเนี่ยถ่ายพ่อไปให้เขาดูสิ
ดีมากค่ะแต่อันนี้จะห้อง
ไปหมุนกล้องให้
มันเต็ม
นี่
ดู
เห็น
จะห้องละ500
คือแพงสุดก็ 500ใช่ไหม
น่ารัก
ใช่ค่ะ
ครับครับ
แพงสุด 500 399
ต่ำสุด 3999หาที่ไหนไม่ได้แล้วในโลกนี้
ไม่มีไม่มี
บอกเราสักปีนึงว่า F305
เออมานี่
ขอเรียนเชิญ F305 สักปีครับ
มานี่ เออเพราะก็มีที่จัดให้เรานี่ข้าง
อ่า มี
ค่ะมี
หลังอ่ะเออสัก
มีจัด
ถูกมาก
ปีนึง
ดีมาก
ค่ะ
นะ F305 เนาะที่นี่บรรยากาศดีมากบอกเลยบรรยากาศดีมากนะ
ค่ะ
ไม่มีใครมาเราแม่มันไกล
เอาก็ถือว่ามาเที่ยวไง
โอเค
ก็เห็นทะเลด้วยเห็นทะเลด้วย
โอเค
เออ
ทะเล
นั่งนี่ก็เห็นทะเลอีก
เห็นทะเลด้วย
เออ
ข้างหลัง
เนี่ยไปอีก
ก็ถือว่ามา
เป็นภูเขาหน้า
นิดนึง
เที่ยว
ทะเล
ทะเลไปอีกนิดนึงทะเลแล้ว
แล้วก็มาสังสรรค์
อยู่ชั้นสองก็มองเห็นทะเล
เลี้ยงรุ่นกันที่นี่สักปีหนึ่งโอกาสดีๆเป็นข้อเสนอนะไม่ได้บังคับนะเออเดี๋ยวหาว่าบังคับไม่ใช่นะข้อเสนอคือเรามาแล้วเราชอบบรรยากาศ
นี่เป็นข้อเสนอแนะนะ
สวยงาม
สถานที่สะอาดสะอาดจริง
อ่า ให้เวลาไปนอนคิดนั่งคิดอีก
พ่อบอกสิ
ๆเออ
อีกปีหนึ่ง
เรามา
ปีนะอีกปี
เป็น 10 รอบนะเพิ่ง
อีกหนึ่งปี
เออ
ค้นพบ
อืม
ว่ามันมีที่ที่สวยงามตรงนี้แล้วราคาถูก
ใช่ใช่ใช่
ราคาถูก
เพราะว่าเราพักมาตลอด
หรือก็แล้วแต่หรือจะปี69เลี้ยงเกษียณน้องแดงเสร็จแล้วก็มาต่อที่
มานี่
มาเที่ยว
นี่ก็ได้
ก็ได้
เออเออเออ
เออให้เพื่อนๆทุก
เออ
มาเที่ยว
คนไปพิจารณาดูนะครับ
มา
เออ
ขอเชิญชวนครับเชิญชวน
เชิญชวนนั่นบรรยากาศ
ครับมาภาคตะวันออกครับภาค
โอเคแ
ดีมาก
ตะวันออกตอนครับ
ค่นี้นะเดี๋ยวจะถ่ายภาพนิ่ง
โอเค
ภาพนิ่งภาพนิ่ง
เออ น้องแดงเกษียณก็ได้แล้วก็มาเที่ยว
นี่ถ้า
ถ่ายบรรยากาศรอบ
กลับแล้ว
เพราะน้ำ
ๆรีสอร์ทนะฮะป.4 ให้ดูนะฮะ
บอกว่าบรรยากาศดีก็ดีแหละ
ราคาถูกมากครับ
ดีมาก
ถูกมาก
คือที่ประทับใจคือราคาถูกมาก 399
สะอาด
399
สะอาด
สะอาด
ใน
คือเน้นความสะอาดฮะ
ห้องละ 500 ถ้าเรามาเราก็ 399คือเหมาทั้งตึก
ดูฮะ
ใช่หมอทั้ง
เลยก็ได้เหมาทั้งตึก
พื้นเป็นหินแต่มีต้นทุเรียนด้วยนะครับ
มีต้นทุเรียนมี
ฮะมี
ทุเรียน
ต้นอะไรน่ะ
ทุเรียนเป็นลูกแล้วด้วย
ฮะ
ส้มโอมีต้นละมุดลำไยมะเฟืองมะไฟมะกรูดมะนาวผลไม้ไทยหมดเลยนี้ก็ปลูกอ่ะ
ละมุด ใหญ่ มังคุด มะม่วงเต็มเลยเนี่ยเขาเล่นไอ้นี่นะชวนชม
หมุนไปเลยหมุนไปเลย
ชวนชม
ฮะข้างบนก็มีรูปปั้นเยอะแยะนะ
มองมาจากถนนก็เห็นนะคะแต่เราคิดว่า
ยีราฟลูกสตรอเบอรี่รูปกวางนะฮะดูนะฮะ
เนี่ยก็น้องแดงเกษียณต้องมา
ฮะ
ไม่มาเลี้ยงรุ่นเราก็ต้องมาแหละ
ใช่
มีต้นไม้เขาประดับประดา ฮะมีรูปปั้นทานตะวัน นี่ฮะ นี่มาโปรโมทให้เลยนะฮะ เดี๋ยวเผลอๆก็ลดให้เหลือ200 บาท
ใน บ้านเนี่ยต้องมาคน เรื่องแดงครับต้องตั้งคืนนะครับโอเปลี่ยนลูก
เออใช่
อยู่ที่คนมานะว่าเขา
คือบอกเขาว่ามาไกลแล้วแล้วก็มาอยู่ให้มันคุ้มนิดนึง
คือ อืม
ที่เที่ยวก็เยอะอยู่นะคะวนในจันทร์เนี่ย
เออที่เที่ยวก็เยอะ
เลยต่อไประยองเลยก็ได้
แต่น่าจะอยู่ได้นะโบเนี่ยเพราะว่า
คือเราไม่เอาปริมาณเอาคุณภาพคนที่มาได้แต่อยู่สักนานๆนิดแต่
เออ ใช่
อืม
2 3 พัน 3 4 พันอะไรก็ว่าไป
ไปสวนพฤกษศาสตร์สมเด็จพระเทพก็ได้มีเรือคายักให้พายมีบัวอะไรสวยงามค่ะคนละร้อย
เนี่ย
แล้วก็มาภาคตะวันออก
มันดูรอบแล้วถ่ายให้ดูรอบเลยฮะบรรยากาศรอบๆเลยนะ เราพิจารณากันเองนะไม่ได้บังคับใครนะฮะ อยู่ที่ใครชอบไม่เหมือนกัน
ไปหมดรถแล้วมึงนะตัว
ไป
ของสมบัติอยู่ในรถจะทิ้งกันเนี่ย
โอเคไป
เปิดเอากระเป๋าไป
โอเคบายบายครับแค่นี้ครับ วันนี้มาที่ หาดเจ้าหลาวนะ แถวแถววัด อะไรนะก็ไม่ทราบนะข้ามสะพาน มาทางถนนบูรพาชลทิศนะ
นวลของจันทร์
ก็มาแวะซื้อทุเรียนนะดู ทุเรียนคือในอันนี้ที่ในวัดนะจะราคาก็จะแพง
ได้
ขึ้นหน่อยหนึ่ง
แต่ว่ามันได้ปูอ้วน
ราคาจะแพงขึ้นสูงขึ้นหน่อยนึงฮะ
อ้าวนี่เลือกที่สวยไปแล้ว นี่เลือกที่สวยแล้วเราเลือกใหม่ไหม
ถ้า พวกนี้เหลือไม่สวยเอา100 เดียวพอ
ไม่สวยร้อยเดียว
แต่ได้100
ไหน
เดียวเพราะส่ง
หมอนทองโลเท่าไหร่คะ
120ค่ะ
นี่ร้อยเดียวใช่ไหมครับ
อันนี้100 เดียวก็
ก็เอาเลย
400 สวยเขาบอกทรงมันไม่สวย
ทรงไม่สวย
ทรงไม่สวยแต่แกเนื้อดีเหมือนกัน
อันนี้โลเท่าไหร่คะอย่างนี้
โลละ100ค่ะอันนี้โลละ100
นี่หมอนทองหมดเลยเหรอคะ
อันนี้เป็นชะนีไข่กับนวลทองจันทร์อันนี้เป็นลูกของหมอนทองเป็นหมอนทองผสมกับพวงมณี
อันนี้ก็ผสมนะคะ
อันนี้เป็นชะนีไข่ไม่ได้ผสมชะนีไข่เนื้อ
ก่อนได้นะครับ
อันนี้สุกหมดแล้วเหรอชะนีสุกหมดแล้ว
หมอนทอง
ยังไม่สุก
แล้ว ป้ายมันไปไหนแล้วเมื่อกี้จะถ่ายป้ายไว้หน่อย
อ๋อนวลทองจันทร์
จะได้ไม่มี
นวลนี่
เนี่ยเราซื้อนี่ไปฝาก เพื่อนๆนะฮะเนี่ย
ไอ้ลูก
ได้สองลูก
ได้อ๋อมีแค่สองลูกเหรอ เขาเรียกทองอะไร
นวลทองจันทร์
นวลทองจันทร์
มันเป็นพันธุ์ผสมระหว่าง
หมอนกับ
หมอนกับอะไรนะลูกผสมหมอนกับอะไรนะทองมณีพวงมณีกับหมอน
พวงมณีกับหมอน ก็เป็นนวลทองจันทร์
พวงมณีเม็ดมันจะโต แล้วเนื้อมันจะเยอะแต่เนื้อมันจะน้อยแต่ว่ารสชาติเขาดี เขาก็เลยเอาหมอนทองมาช่วยให้ได้เนื้อเยอะแล้วก็ลูกโต แล้วนี่เนื้อเยอะใช่นี่ใช่
160ครับ
นี่สองลูกนะคะเอาไหม เอาชะนีไข่ ชะนีไข่
ตลาดในวัดนะฮะเป็นคล้ายๆตลาดนัดนะ
อันนี้จะสุกก็เลยกิน ให้ดูดิแทบจะไม่มีเปลือกเลยอะบาง
น้องตลาดนี่มีทุกวันหรือเป็นตลาดนัด
ทุกวันค่ะ
มีทุกวันใช่ไหม
วัดจ้ะ
แล้วชื่อวัดอะไรฮะ
วัดปากน้ำแขมหนูค่ะ
อ๋อ
ไม่ได้ขแมนะ
แข็งใช่ไหม
แคมหนู
เราเรียกผิด
อืม
อันนี้ยังไม่สุกวันหยุดวันอาทิตย์ไม่มีเวลาไปส่งให้ลูกค้า
เมื่อกี้มีอะไรก็อีกกี่อย่างอะ อ่ะ
ชะนีกับนวลทองจันทร์
ใช่ตอนนี้ชะนีไข่กับนวลทองจันทร์
อ่า อืม
นี่นวลทองจันทร์ที่
นวลทองจันทร์ได้สองลูกเหรอ
เนี่ยมันมีอยู่เนี่ย
จ้ะ
อ่า
แต่ว่ามันลูกมันไม่ค่อยสวยแล้ว
เอาไหม ไม่สวยแต่เปลือกบางนะ
เขาให้โลละร้อย
กี่ลูกสองลูก
ให้รู้เท่าไหร่
ร้อยเดียวเหลือสองลูกแล้วแหละเดี๋ยวต่อไปเดี๋ยวหนูลดให้
คิดคิด เมื่อ สองลูกนั้นก็คิดร้อยเหมือนกันใช่ไหม
ใช่
เขาเอาดิเอา
211 บาท 200
ไหนสองลูกไหนร้อย
สองลูกแรกอะ
สองลูกแรกไม่ร้อยนะ
สองลูกแรกให้เท่าไหร่
สองลูกแรกโลเท่าไหร่
จ้ะ 120
120
เป็นเบอร์สวย
ก้านยาว2-3 วัน
อันนี้เดี๋ยวหนูลองชั่งแล้วเดี๋ยวลดให้
อ้าวอันนี้อะไรอ่ะ
อันนี้ชะนีอ๋อเมื่อกี้ของแม่เขาเหรอ
พี่เลือกเลย2-3 วันได้เลย
เราอยู่เหรอ
ลองชั่งดูให้นะ เดี๋ยวลด
หมดแล้วใช่ไหมนวลทองจันทร์
หมดแล้วเพราะว่าเมื่อคืนลูกค้าไปเอาที่สวน200
แล้วก็อร่อยนะ เนื้อก้านยาวพี่ลอง
วันนี้เขาเหมาหมดแล้ว
อันนี้38เอา35
ดีนะพี่นะราคาไม่แพงเพราะปกติผมส่ง
35
เอาไหม
108มันเป็นลูกสวยแต่ว่า
แล้วลด
อันนี้ของพี่เขานะครับ
อย่าลืม add ไลน์ไปด้วยนะ
ได้จ้ะ
กุศลกับทางวัดก็ขอเชิญได้เลยนะครับหรือจะขึ้นไปเที่ยวชมพระอุโบสถชั้นบนก็ขอเชิญได้เลยนะครับชั้นบนของพระอุโบสถ
ถ่ายภาพนิ่งแล้วเหรอ
ไปกราบพระพุทธชินราชซึ่งจำลองมาจากพิษณุโลก
บอกด้วยจะอยู่ที่ไหนตอนนี้
และชมภาพวาดพุทธวัตรที่อยู่ชั้นบนของพระ
โบสถ์สีน้ำเงินโบสถ์
วัดอะไรตรงเนี้ย
อุโบสถนะครับ
วัดปากน้ำแขมหนูค่ะ
โอเค
จังหวัดจันทบุรีค่ะ
รู้ปัก จันทบุรีนะ
โบสถ์สีน้ำเงินสวยงามมากเลยค่ะ
เขาเรียกโบสถ์สีน้ำเงินใช่ไหมฮะ
หรือจะปิดทองลูกนิมิตปิดทองพระก็เชิญด้านหน้าได้เลยนะครับ
มาเที่ยวเยอะเลยค่ะ